สอนร้องเพลงและวิธีเล่นหน่อยได้ไหมครับ ได้เลยครับ เพลงนี้ครับชื่อเพลงว่ามาเถิดหนานะครับ เป็นทำนองเดียวกับเพลงโอ้ละหนอของพี่เบิร์ดธงชัยนะครับ ต้องบอกว่าเพลงนี้นะครับ ผมได้ยินครั้งแรกนะครับ จากทีมครูจอร์จคลังนันทนาการนะครับ ซึ่งผมได้มีโอกาสได้ไปร่วมงานกับท่านนะครับ วิธีการเล่นหรือว่าวิธีการร้องเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันพร้อมๆกันเลย ต้องบอกว่าเพลงนี้เนี่ยเล่นได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่และผู้สูงอายุกันเลยนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ในการนำกิจกรรมเพลงนะครับ อันดับแรกคือเราบอกชื่อเพลงกับผู้เข้าร่วมก่อนครับ และให้ผู้เข้าร่วมฟังเพลงที่เราร้อง ขอแค่ผู้เข้าร่วมปรบมือตามจังหวะกับเราก็พอในขั้นตอนแรกนะครับ จะเป็นยังไงครับ เราก็บอกชื่อเพลงไปเลย และก็ร้องให้ฟัง ยกตัวอย่างเช่น สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาร้องเพลงมามาเถิดนาไปพร้อม ๆ กันนะครับ ให้ผู้เข้าร่วมนะครับ เดี๋ยวปรบมือตามจังหวะเพลงไปกับผมนะครับ เริ่มได้เลยฮะ เอามามาเถิดนามาร้องรำทำเพลงอ้าวมารวมบรรเลงให้เป็นเพลงเถิดนาร่วมสุขไปกับชีวิตและเครื่องดนตรีนานาปรบมือมาฟังเถิดนาเพราะดี ร้องแบบนี้อีกหนึ่งรอบนะครับ ให้ผู้เข้าร่วมปรบมือตามจังหวะไปกับเรา เพื่อให้เขาได้ยินเพลงและเริ่มฟังเพลง เริ่มจำเพลงของเราได้ครับ โอเคครับ และขั้นตอนที่สองนะครับ เราจะให้ผู้เข้าร่วมเนี่ยร้องเพลงตามเราไปทีละท่อนนะครับ เพื่อให้เกิดความจำจากเพลงที่เราร้องให้ฟังในรอบแรกนะครับ จะเป็นยังไงครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับเนี่ยพี่ยอดนะครับ หรือคุณครูยอดนะครับ มาเป็นผู้เข้าร่วมนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ ผู้นำร้องเพลงไปท่อนแรกก่อน และให้ผู้เข้าร่วมร้องตาม ยกตัวอย่างเช่น เอ้า มามาเถิดนามาร้องรำทำเพลงจ้า
มามาเถิดนะมาร้องรำทำเพลง
อ้าวมารวมบรรเลงให้เป็นเพลงเถิดนะ
มารวมบรรเลงให้เป็นเพลงเธอนะ
แบบนี้ครับทำแบบนี้สักหนึ่งรอบหรือสองรอบครับผม โอเคครับ และขั้นตอนที่สามครับ รอบแรกคือเราร้องให้ผู้เข้าร่วมฟังผู้เข้าร่วมปรบมือตาม รอบที่สองคือเราร้องไปทีละท่อน และผู้เข้าร่วมก็ร้องไปทีละท่อนใช่ไหมครับ ถัดมารอบสุดท้ายนะครับ รอบที่สามวิธีสุดท้ายก็คือว่าเราร้องไปด้วยและให้ผู้เข้าร่วมร้องหรือว่าฮัมตามไปด้วยปรบมือตามจังหวะไปด้วย สัก สองถึงสาม ครั้งนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เอ้า มามาเถิดนามาร้องรำทำเพลงพร้อมกัน มารวมบรรเลงให้เป็นเพลงเถิดนา ร่วมสุขไปกับชีวิตและเครื่องดนตรีนานา มาฟังเถิดนาเพราะดี โอเคครับ พอเราทำครบสามวิธีแล้วนะครับ เราก็ให้ผู้เข้าร่วมนะครับ ได้ลองซักซ้อมร้องเพลงให้ในกลุ่มของตัวเองได้เลยนะครับ จากท่อนเนื้อเพลง รอบนี้เราอาจจะเปลี่ยนเป็นไม่เอาเนื้อเพลงแล้ว เอาเป็นเสียงเครื่องดนตรีประยุกต์ของเขาแทนนะครับ แล้วแต่วิธีการเล่นของแต่ละคนได้เลยนะครับ เกมนี้จะสร้างในเรื่องของการทำงานเป็นทีมให้เกิดการพูดคุยกันในกลุ่มได้ด้วยครับ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ กับวิธีการนำกิจกรรมเพลงนะครับสามขั้นตอนนี้นะครับ ลองซักซ้อมกันดูนะครับ กับบทเพลงนี้คือเพลงมาเถิดหนานะครับ ใครลองเล่นแล้วนะครับ คอมเมนต์บอกผมด้านล่างคลิปให้หน่อยนะ